วิธีเพิ่มเว็บไซต์ในเพจ ง่ายๆ แค่ หก คลิกทำแบบนี้ คุณอยากรู้ใช่ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยคุณใส่เว็บไซต์เพจลงไปแล้วเว็บไซต์ให้กับร้านค้าคุณไปแล้ว คุณอาจจะมีการให้เขาเข้าไปดูในร้านค้าของคุณนอกเหนือจาก Facebook คุณจะทำยังไง คุณต้องการจะเปลี่ยน คุณต้องการจะเพิ่ม เดี๋ยวครูแซมจะสอน ใครอยากรู้ตามมาตามมาอ่ะเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าแอป Facebook กันก่อนเนาะเราจะเปลี่ยนข้อมูลเว็บไซต์ที่คุณจะเอามาจากข้างนอก Facebook เพื่อมาโชว์ในเพจของคุณ เพื่อมาแสดงในเพจของคุณ สิ่งแรกเลยต้องเข้าในแอป Facebook ก่อน หลังจากที่คุณเข้ามาในแอป Facebook อ่าครูแซมจะสอนในตอนเริ่มต้นแล้วกันนะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาในแอป Facebook แล้วสิ่งแรกเลยที่เราต้องการจะเข้าไปในเพจคือเราต้องกดที่หน้าเราวงกลมตัวนี้เนี่ยที่เป็น Facebook ส่วนตัวและมีขีดมุมขวาล่างที่เขียนคำว่าเมนูแตะลงไป หลังจากนั้นให้เราแตะเพจเรา ถ้าเกิดคุณใช้เพจคุณบ่อยเนี่ย มันจะอยู่ตรงทางลัดของคุณก็คือครูแซมจับมือสอนทำออนไลน์จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้ใช้เพจคุณบ่อยก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้คุณมาแตะคำว่าเพจ หลังจากที่เราแตะคำว่าเพจแล้วเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย สิ่งต่อมาเลยที่เราต้องทำนะครับเพื่อนๆ ให้เราเนี่ยเลือกเพจที่เราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูล โอเคปะให้คุณเลือกเพจที่เราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูล อ่ะ เหมือนครูแซมเนี่ยจะเลือกเพจเนี่ยแล้วกันนะครูแซมจับมือสอนทำออนไลน์ใช่ไหมแตะลงไป อ่า แตะลงไปแล้วทุกคน หลังจากนั้นพอเราแตะลงไปแล้วเรียบร้อยปุ๊บ ให้เราแตะตรงเครื่องหมายฟันเฟือง หลังจากที่เราแตะเครื่องหมายฟันเฟืองแล้วเรียบร้อยปุ๊บ ให้เราเนี่ยแตะตรงคำว่าข้อมูลเพจ หลังจากที่คุณแตะตรงข้อมูลเพจแล้วเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็เลื่อนลงมานะ หลังจากที่คุณเห็นหน้าเราเนี่ยหน้ากลมๆเราแล้วก็ cover page หรือปกเพจเนี่ยเรียบร้อยปุ๊บ คุณจะเห็นคำว่าเว็บไซต์แตะลงไป คุณดูแค่พิมพ์ไปนะครับ เว็บคุณจะเป็นอะไรอ่ะ คุณมีเว็บที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะขายของที่อยู่นอกเหนือ Facebook หรือเปล่า คุณก็พิมพ์ลงไป โอเคปะหลังจากที่คุณพิมพ์เสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย คุณก็แค่กดบันทึก แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็กดเพจของฉันไม่มีเว็บไซต์ จริงๆ คนมาฟังตรงนี้เนี่ยต้องการใส่เว็บอยู่แล้วล่ะ คุณต้องต้องมีเว็บไซต์โอเคปะเห็นปะไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าเกิดฟังครั้งแรกไม่เข้าใจ ฟังครั้งแรกไม่ทัน ก็ฟังมาหลายๆรอบ โอเคไหมคุณแซมเชื่อแล้วก็การันตีร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าคุณเนี่ยทำมันได้อย่างแน่นอน ไม่ get ไม่เข้าใจก็กดตามไปเลย กดตามเลยทุกคนไม่ต้องใช้สมองนะทุกคนนะไม่ต้องใช้สมองเลยกดตามไปเลย แล้วค่อยมาทำความเข้าใจทีหลังนะ ก็ลองดูนะ ลองทำดูไม่ยาก โอเคไหม เห็นไหมเพื่อนๆมันไม่ยากเลยใช่ป่ะทุกคนวิธีการเนี่ยมันง่ายมากเลยใครฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังมาหลายๆรอบทำมาหลายๆรอบแล้วคุณทำได้อย่างแน่นอน ค่อยๆทำโอเคป่ะส่วนใครที่แบบเออครูแซมพี่ฟังคลิปครูแซมเนี่ยมันเข้าใจมันโคตรจะง่ายเลยเข้าใจแล้วแต่พี่นี่มีคำถาม เฉพาะตัวของพี่ในการทำ Facebook Page อ่ะพี่อยากให้ครูแซมเนี่ยตอบคำถามพี่ที่มีคำถามเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคำถามเลยอยากที่จะถามครูแซมครูแซมมีคอร์สอะไรให้เจอกันตัวกันไหมคะมีนะครับผมใครสนใจเป็นคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page ก็ทักไปหาทีมงานได้ที่ ไลน์ แอท เค อาร์ ยู เอส เอ เอ็ม นะแล้วคุณก็บอกเข้าไปว่าอยากเรียนคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page แล้วก็มาเจอกันได้นะเดี๋ยวจะตอบคำถามให้เต็มที่เลย ส่วนใครสนใจความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์ที่บอกทีละขั้นทีละตอนแบบนี้เลยนะว่ากดซ้ายกดหน้ากดหลังกดตรงไหนกดยังไงนะครับ ก็ติดตาม krusamtv ไม่ได้นะ krusamtv รับรองนะครับว่าคุณจะได้รับความรู้เจ๋งๆ อย่างแน่นอน โดยเฉพาะการทำ Facebook Page วันนี้นะ krusamtv ไปก่อนนะครับ รักทุกคนมากๆนะ ใครสนใจก็อะไรก็ทักไปหาทีมงานได้ที่ ไลน์ แอท krusamtv หรือสงสัยเรื่องอะไรอ่ะทักไปหาทีมงาน ไลน์ แอท krusamtv ได้เลยนะทุกคน วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย